มาจ้าเพื่อนๆชดาพาไปดูนะจ๊ะ วันนี้พามาทำนี้เลย ข้าวผัดหน้าตาดีไหมเอ่ย หิวกันหรือยัง ข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดสูตรง่ายๆ ไว้ทำกินเองที่บ้านนะจ๊ะ บวกกับนี่พริกน้ำปลาน้ำปลาพริกจ้ะ ทำยังไงพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า นี่เลยข้าวเย็นในตู้เย็นนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นเนื้อไก่จากน่องไก่ที่เราออกมานะจ๊ะ ก็มาจากตู้เย็นเหมือนกันจ้า และนี่ก็ไข่จ้า มาจากในตู้เย็นเหมือนกันตอกไว้แต่ไม่ได้ใช้นะจ๊ะ เอามาใช้กับเมนูนี้เลย ส่วนอันนี้นะจ๊ะก็กระเทียมจ้ะ ขาดไม่ได้ เกือบทุกเมนูเลยของบ้านนี้นะ กระเทียมจ้ะ นี่นะจ๊ะ ไว้โรยในอาหารนะจ๊ะ ต้นหอม หอมหอมจ้ะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่มความเผ็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำพริกน้ำปลาไว้ทานคู่กันนะจ๊ะ มาจ้ะเพื่อนๆพร้อมลงกระทะหรือยังเอ่ย ร้อนอย่างนี้นะจ๊ะ ใส่กระเทียมจ้ะ เจียวไป นะจ๊ะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะจ๊ะ เจียวกันนะจ๊ะ ขยี้ขยี้ขยี้ค่ะ โอเค และประมาณนี้เราจะยกพักไว้ก่อนนะจ๊ะ ยกไข่นะจ๊ะ เราก็ใส่นี่เลย ก็ใส่ลงไป ผัดต่อค่ะ ใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะ ให้เนื้อไก่ของเราได้มีรสชาตินิดหน่อย ตามนิดหน่อย หน่อยนะจ๊ะ ซอสปรุงรสจ้า ได้ที่อย่างนี้นะจ๊ะ เราก็เทข้าวลงไปจ้ะ ข้าวนะจ๊ะ ที่เราคลุกไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ไปเลย ผัดข้าวผัดใช้ไฟแรงนะจ๊ะเพื่อนๆ ผัดจะผัดผัดนะจ๊ะ ใช้ไฟแรงนะจ๊ะ เพราะข้าวผัดจะต้องได้กลิ่นไหม้นิดๆ มันถึงจะหอมนะจ๊ะ ได้อย่างนี้นะจ๊ะ กระทะเกรียมนิดๆ เราก็ใส่ไข่ที่เราผัดไปเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้ากันอีกรอบนึงค่ะ เป็นไงจ๊ะเพื่อนๆ สีสัน โอเคหรือยัง อันนี้เราผัดได้ข้าวประมาณข้าวเย็นหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ แล้วก็ โรยหน้าด้วยต้นหอม รอบนี้ไม่ผักชีนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ดูสีสันจากเพื่อนๆเป็นยังไง เป็นยังไงข้าวผัดธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสูตรไม่ไว้กินเองที่บ้านนะจ๊ะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นส่วนผสมของพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกแล้วแต่ใครเรียกแล้วกันนะ น้ำตาลทรายจ้า หนึ่งช้อนชาก่อน กรุบกรุบ จ้ะ บำรุงไต น้ำปลานะจ๊ะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยหรือจะทำไว้กินมื้ออื่นก็แล้วแต่ขอน้ำตาลทรายอีกช้อนหนึ่งจ้า ใส่มาเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะจ๊ะเราก็บีบมะนาว ส่วนนี้เราทำกินเองที่บ้านอยู่ประจำนะจ๊ะ บีบมะนาวลงไป พริกน้ำปลาจริงๆทำง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบรสเค็มนำเปรี้ยวนำหวานนำ แต่บ้านเราจะต้องครบสามรสจ้า เปรี้ยวหวานเค็ม ตามมาเลยจ้ะ ด้วยพริกขี้หนูนั่นเอง ใส่ไปเลยจ้ะ เราซอยเรียบร้อย เสร็จเลย ตามมาด้วยนี้เลยจ้า กระเทียมสับหรือใครจะซอยหรือใครจะใส่หัวหอมเพิ่ม แล้วแต่ชอบ นี่จ้าแล้ว คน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 นะจ๊ะ จะชิมรสตอนนี้หรือจะเพิ่มอะไรก็ แล้วแต่เลย โอเค ผ่านจ้ะ มาจ้าเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พริกน้ำปลาและข้าวผัดนี่เลยนะตาเป็นยังไงจ๊ะเป็นยังไง นี่เลยจ้าข้าวผัดง่ายๆนะ สูตรนี้หน้าตาคล้ายๆกับข้าวเช้าที่ โรงแรมไหมเอ่ย ข้าวผัดง่ายๆนะ สูตรก็ทำให้ดูแล้วไม่ยากเลยจ้ากับข้าวผัดของเรา กินมื้อไหนกับน้ำปลาหรือพริกน้ำปลาก็ อร่อยจ้า